สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาซ่อมนะครับเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ พอดีตัวนี้เป็นของ ร้านค้านะครับแถวบ้านนะครับ เขามาให้ซ่อมนะครับอาการก็ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ นะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ชั่งได้สี่สิบโลนะครับตัวนี้ มีปุ่มปรับบอกด้วยนะครับ อันนี้ผมได้รื้อแกะไว้แล้ว นะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับมาดูกัน ก็จะมีวงจร ข้างในนะครับไม่เยอะนะครับมีแค่นี้ฮะ พอดีเขาบอกว่าเครื่องนี้ใช้มานานแล้วนะครับ แบตก็ มีอาการบวมนะครับอันนี้ผม ได้ทำการ ตัดสายวัดดูนะครับ รุ่นนี้ใช้ไฟ ใช้แบตเตอรี่นะครับสี่โวลต์สี่แอมป์นะครับ อันนี้เป็นสายแบต ขั้วลบอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ เนี่ย มาจากแบตนะครับตัวนี้ จะวัดไฟดูนะครับ ไฟมีสองโวลต์หน่อยๆนะครับ อันนี้เป็น ขั้วลบมาจากแบตอันนี้ก็ขั้วบวกนะฮะ มันจะมาต่อเข้ากับสวิตช์นะฮะ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ต่อสายไว้เข้าเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาลองเปิดสวิตช์ไฟดูนะครับว่า เขาจะมีสายเสียบมาด้วยนะครับจากตรงนี้นะฮะ ตัวตรงนี้ฮะ ตรงนี้เขาจะเสียบชาร์จไฟได้ครับหม้อแปลงตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง หกโวลต์นะครับ ก็จะมา เข้าบอร์ดตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่ฮะ เครื่องทำงานได้นะครับตัวนี้ แต่แบตของเขาเสื่อมนะครับ นะฮะ นี่ฮะ กำลังชาร์จไฟเข้าอยู่นะฮะ ไฟกระพริบอยู่นะครับ แต่แบตเก็บไฟไม่อยู่นะครับ เนี่ย มันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แบตตัวนี้เข้าไปแทนครับอันนี้เป็นแบตลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เราจะมาต่อใช้แทนแบตก่อนนะครับ เพราะว่าเราว่า ต้องสั่งแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เนี่ย มันชาร์จไฟไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดูนะครับ เราก็จะใช้ แบตลิเธียมตัวนี้นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นี่ครับใส่เข้าไปแทน อันนี้เป็น สายแบตนะครับ อันนี้ขั้วลบ ก็ใส่กับขั้วลบ ขั้วบวกก็ใส่กับขั้วบวกตรง สวิตช์เนี่ย ที่เขาต่อไว้ มาวัดไฟดูก่อนครับ ไฟมีอยู่ สามจุดหก โวลต์นะครับ มาลองเปิดดู เนี่ยฮะ อันนี้ไฟเหลืออยู่ขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จดูนะครับ เนี่ยฮะ นะฮะเครื่องกำลังทำการชาร์จนะครับ เข้าแบตนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มตัวอื่นใช้งานนะครับ กดใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลองชั่งของดู เนี่ย ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอันว่านะครับไอ ตัว กิโลตัวนี้นะครับแบตมันเสื่อมนะครับก็ เพื่อนๆก็หาสั่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็วงจรยังใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็เสียบชาร์จไฟได้อะไรได้นะครับปุ่มเนี้ย เอ ซี นะครับไฟเขายังกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็แบต เสียนะครับวงจรนี้ ตัวตาชั่งตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวกิโลก็ใช้งานได้นะครับ ปุ่มอะไรก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ เพื่อนๆก็หาซื้อ แบตเตอรี่มาเปลี่ยนนะครับ ก็สั่งได้ใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นฐานตาชั่งนะครับสี่โวลต์สี่แอมป์นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาทำซ่อมเครื่องชั่ง ดิจิตอลให้เพื่อนๆดูนะครับก็เป็นแนวทางนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ